ร้าน KawIP Shop มีบริการจำหน่าย unit map ต่างๆ เช่น Skibidi Tower Defense และก็ map Toilet Tower Defense และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยต้องร้าน KawIP Shop เท่านั้นนะครับผม รับของอย่าลืมทักไปที่เพจ KawIP Shop ด้วยนะฮะ
โอเคนะครับ ในคลิปนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Map Skibidi Tower Defense นะครับผม ซึ่งในวันนี้นั้น คุณเห็น buff อะไรนี่ครับ buff ลุงๆแบบนี้ ขึ้นต้นด้วยตัว G buff Grandmaster นะครับผม ไปแลกมานะครับ อัปเกรด Cinema Titan นะฮะไปแลกเป็น buff Grandmaster มานะครับ ซึ่งตัวที่ผมนั้นเอาไปแลก ถ้าเกิดคุณอยากรู้คุณต้องดูคลิปให้จบนะครับ ผมอยากรู้ว่า DPS มันเท่าไหร่ โอ้โห DPS 190,000ไอ้เชี่ย DPS แม่ง โอ้โห แม่งเทพกว่า Cosmic อีกอะ ตัวนี้อัปเกรด Cinema Titan และผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าตัวที่ผมนั้นเอาไป trade เนี่ย แม่งโคตรขาดทุนนะแบบขาดทุนแบบชิบหายอะแบบ กูโคตรขาดทุนนะครับ คลิปนี้ขาดทุนแบบ จัดๆอะและคลิปก่อนนี้เรายังไม่ได้มารีวิววาเลนไทน์เลยนะฮะ ให้ดูซิว่ามันทำอะไร ยิงเลเซอร์ ยิงเลเซอร์โง่ๆไปแล้วก็มี skill กดด้วย ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็งั้นๆน่ะ วางได้กี่ตัววะ วางแค่3ตัว โอเคครับ ถ้าเกิดคุณนั้นอยากรู้นะครับ ว่าผมนั้นใช้ตัวอะไรในการ trade Cinema นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ไปดูนะครับ ว่าเรานั้นใช้ตัวอะไรไป trade นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการ trade ให้ดูนะครับ ว่าผมนั้นใช้ตัวอะไรในการไป trade นะครับ ภายใน 3 2 1 ไม่ใช่อันนี้ 3 2 1 ตุ้ม นี่ ไอ้นี่มึงปัญญาเล็กความเอาอัปเกรด Titan Reaper ไปแลกกับ Cinema Grandmaster โคตรปัญญาไหนเฮียใครแม่งเอาไป trade วะโคตรโง่เลยเฮียเชี่ยแค่ Cinema Grandmaster ต้องเอาไอ้ อัปเกรด Titan Reaper ไปแลกเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรานั้นก็ฟาร์มได้ครับ ฟาร์มอีเวนต์นะเดี๋ยวเราก็ฟาร์มได้นะครับ หรือเปล่าวะยังไง event pass ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ tier ที่23แล้วนะ แต่ว่าติดปัญหาหนึ่งก็คือ กูไม่มีพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวคอยไปเติมเอาที่หลังนะฮะ ก็นะครับ คลิปนี้เราก็จะมา trade กันเหมือนเดิมนะครับผม และตัวนะที่เราจะเอามา trade ก็คือ Cinema Grandmaster และก็วาเลนไทน์มาดูซิว่าคลิปนี้นั้นเราจะกำไรมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าคลิปนี้นั้นเราจะขาดทุน กูดูทรงแล้วกูน่าจะขาดทุนในเวน มันขาดทุนตั้งแต่ Titan Reaper แล้ว ผมจะตั้งบูธว่างตรงนี้นะครับ เอา Cinema Grandmaster มาตั้ง แล้วก็จะเขียนแคปชั่นนะครับว่า ดูบัฟนะครับ เพื่อเป็นคนมาสนใจนะ ตอนนี้เราจะเทรดมั่วๆไปก่อนนะครับ เพื่อฟุกได้นะ Galactic หวังสูงแม่งเลย Galactic slow ใหญ่กูอยากได้ มากๆ เจอ Galactic อีกแล้วกู แลกหมดตอนนี้กูแลกหมด อัปเกรดท่านคอมพิวเตอร์วูแมน ตอนนี้คือเราเข้าสู่ช่วงตกอัพ gaming นะครับตอนนี้ โอ้โห ดิวดากอนแลกได้ไหม มึงแลกอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย มีคนส่งเทศวาเลนไทน์ไททันไหมครับขอให้มันเป็นเทศที่ดี มึงเอาตัวเงินมาแลกคิดถึงสปอตไลท์จังอยากได้สปอตไลท์กลับคืนมาจังไอ้เหี้ย เอาตัวเชี่ยอะไรไปเทศวะเนี่ยสปอตไลท์ฉันอยากได้นายกลับคืนมาฉันขอได้ไหม อยากได้สปอตไลท์กลับคืนมา please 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 bro ตอนนี้ขอแค่ซามูไรก็ได้นะครับอยากได้ซามูไร ซามูไรกูไปฟาร์มเองได้ ซามูไรมาสเตอร์เอาไหมเพื่อน มีคนต้องเทศซีนีมาไปแล้วครับ โอ้โหพงเทศตัวอะไรไม่ให้กูเนี่ย ว่าแม่งไม่น่าคุ้มแน่เลย ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นเราจะเทศอะไรไม่ได้เลยครับผมตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงตกอัพ gaming นะครับ ดูเหมือนว่าเรานั้นจะต้องพึ่งไอซีรีส์เริ่มต้นมาจากศูนย์เพื่อจีทะเลไม่งั้นกูอาจจะไปไม่รอดนะครับมีใครมี ตัวอะไรดีๆมั่งไหมครับผมขอแลกหน่อย ว่ากูย้ายเซิร์ฟดีกว่าวะตอนนี้เราได้ทำการย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะฮะ มาดูซิว่าเซิร์ฟนี้นั้นเราจะแลกอะไรได้มั่ง ขอได้ไหมสปอตไลท์ อยากได้มากๆสปอตไลท์กู อัปเกรดริปเปอร์ขอได้ไหมเพื่อนอยากได้ ขอกลับคืนมาเถอะ please อัปเกรดให้ท่านคอก วาเลนไทน์ แฮกเกอร์ นี่ buff Super Payday นี่ แล้วก็ นี่เอาไหมเพื่อน ฉันอยากได้มันมากๆว่าตอนนี้เราต้องไปหาซามูไรนะครับ ตอนนี้ อาจจะลงคลิปนานนิดนิด นิดนึง ไม่นิดเราอาจจะลงคลิปแบบนานเลยแหละ นะครับ นานๆทีจะลงคลิปนะฮะเพราะว่า ทำไมเซิร์ฟนี้คนไม่น้อยจังวะ ว่าย้ายเซิร์ฟอีกดีกว่าวะ คนน้อยจัด ตอนนี้เราได้ทำการย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นั้นเราจะแลกอะไรนะมั่ง เราจะ offer ส่วนใหญ่เป็น Cinema Grandmaster นะครับ กูเจอ G-Man กูอยากได้ G-Man โอ้กูจะมีสิทธิ์ไหมเนี่ย กูจะได้ครอบครอง G-Man เนี่ย โอ้อยากได้ G-Man cover แลกได้ไหม เอเวเนี่ย อ่ะ เอา buff Master กับ Super Payday ไปแลกได้ไหม ดากอนในทันดิว เคาน์เตอร์ไป แลกได้ไหม ถ้าแลกได้ก็ดีแล้ววะ นักเก็ตแมนเหรอ นักเก็ตแมนแลกได้ไหม โหตอนนี้แลกอะไรไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ เราแลกอะไรไม่ได้เลย buff Grandmaster ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ buff Grandmaster มัน ตกกระป๋อง ยอมรับว่าแม่งตกกระป๋องเลย มัน trade อะไรไม่ได้เลย buff Grandmaster เนี่ยฮะ โอ้ trade อะไรไม่ได้เลยครับ คลิปนี้ขาดทุนนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องมาคอมเมนต์ให้มันย้ำใจนะว่ามันขาดทุนในเวนเลย มี cosmic เยอะจังวะ ช่วงนี้คงต้องตามหาซามูไรนะครับ ช่วงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรจับ ไอ Cinema Grandmaster เนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ